สวัสดีครับ <laughs> มาเริ่มงวดใหม่กันด้วยสูตรหวยชุด 2 ตัวบนนะครับ มาอัปเดตต่อนั่นเองนะครับ สูตรหวยชุด 2 ตัวบน ตอนนี้ก็ยังเดินดีอยู่นั่นเองนะครับ แต่ว่า เดินดีแบบไหนอย่างไรนะครับ ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ แต่นะครับ มาดู การคำนวณกันก่อนนะครับสำหรับ คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอครั้งแรกนะครับ มาดูกันเลยนะครับการหาหลักสิบนะครับให้ใช้ หลักแสนของวันที่1วันนั้นนะครับบวก กับหลักพันนะครับได้เท่าไหร่ ให้นำมาวางเป็นตัวหลักตัวแรกนะครับ เมื่อได้เลขตัวหลักแล้วนะครับให้นับเพิ่มแต้มจากตัวหลัก ไปอย่างละแต้มอย่างละแต้มนะครับ ก็จะได้ตัวเด่นทั้งหมด3ตัวนะครับที่วางไว้หลัก10นะครับ ตัวการหาหลักหน่วยนะครับให้ใช้ หลักหมื่นนะครับของวันที่1ของวันนั้นบวก กับหลักพันนะครับได้เท่าไหร่ ให้นำมาวางเป็นตัวหลักตัวแรกนะครับ เมื่อได้ตัวหลักนะครับ หาตัวเลขอีกหนึ่งตัวนะครับมาบวกกับตัวหลักให้ได้เท่ากับ10นะครับมาได้เลขตัวนั้นแล้วนะครับ ให้นับเพิ่มแต้มนะครับจากเลขตัวนั้นไปอย่างละแต้มอย่างละแต้มนะครับ ก็จะได้เลข ตัวเด่นทั้งหมด4ตัวนะครับที่วางไว้หลักหน่วยนั่นเองนะครับเราการเข้าชุดกับหลัก10นั่นเองนะครับ มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ5 5บวก1เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ6นะครับ6นะเพิ่มแต้มก็ได้7แล้วก็8นะครับตามลำดับ ก็จะมี6มี7มี8นะครับที่วางไว้หลัก10นะครับ มาดูหลักหน่วยกันบ้างนะครับ7บวก1เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ8นะครับ8บวกอะไรได้10ครับก็บวกกับเลข2นั่นเองนะครับ2นับเพิ่มแต้มก็ได้3แล้วก็4ตามลำดับนะครับ ก็จะมี2มี8มี2มี3มี4นะครับ ที่วางไว้หลักหน่วยนั่นเองนะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับสำหรับหลักหน่วย แล้วก็มาเข้าชุดกันเลยนะครับก็ได้ทั้งหมด12ชุดตามนี้นะครับ12ชุดเลยนะครับ สำหรับ เป็นแนวทางในงวดถัดไปนั่นเองนะครับ มาดูกันว่างวดถัดไป ออกอะไรครับงวดที่1เดือน11 2559นะครับ2ตัวท้ายออก3 8มีไหม3 8ไม่มีนะครับมีแต่8 3นะครับอันนี้เข้าตัวกลับนะครับ <laughs> เข้าตัวกลับนะครับงวดแรกนะครับมาดูงวดที่2นะครับ ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับ12ชุดเช่นเดิมนะครับ มาดูกัน เลยว่าออกอะไรนะครับ งวดถัดไปออกอะไร ออกนี่เลยนะครับ ออก8 3มีไหมครับ8 3ไม่มีนะครับ <laughs> มีแต่38นะครับแหม สลับกันไปสลับกันมานะครับสำหรับงวด2งวดนี้นะครับ ก็เข้าตัวกราฟอีกนะครับงวดนี้นะครับใน12ชุด มาดูกันต่อนะครับ วันนี้คำนวณได้12ชุดเช่นเดิมนะครับ งวดถัดไปออกอะไรครับ2ตัวท้ายออก6 9 2ตัวท้ายของวันที่1ออก6 9นะครับ มีไหมครับ6 9อยู่นี่นะครับเข้าตรงๆครับสำหรับงวดนี้นะครับ งวดนี้เริ่มเข้าตรงๆแล้วนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับออกอะไรนะครับ มาดูงวดถัดมาเลยว่า นี่เลยคำนวณแล้วได้12ชุดตามนี้เลยนะครับ แล้วงวดถัดไปออกอะไรครับ ออก8 6นะครับ2ตัวท้ายของวันที่1ออก8 6มีชุด8 6ด้วยนะครับนี่ ก็เข้าตรงๆเลยนะครับงวดนี้นะครับก็เข้าตรงๆอีกแล้วนะครับ2งวดติดนะครับ มาดูกันต่อนะครับ วันนี้คำนวณได้12ชุดตามนี้นะครับ งวดถัดไปออกอะไร นี่เลยนะครับ2ตัวท้ายออก1 2มีชุด1 2อีกแล้วนะครับ งวดนี้ก็เข้าตรงๆอีกแล้วนะครับนี่3งวดติดเลยนะครับงวด3งวดติดเลยนะครับในการ คำนวณออกมาแล้วเข้าตรงๆใน2ตัวท้ายของวันที่1นะครับ3งวดซ้อนนะครับ หลังจากนั้นก็มาลง YouTube กันบ้างนะครับ <laughs> นี่เลยนะครับ ลง YouTube งวดแรกนะครับนี่สัญลักษณ์การลง YouTube นะครับนี่เครื่องหมายคำถามนะครับ ก็ลงงวดแรกตามนี้เลย12ชุดนะครับ คำนวณออกมาแล้วนะครับ งวดถัดไปออกอะไรครับ นี่ ออก5 7 <laughs> มีไหมครับ5 7ไม่มีนะครับมีแต่2 7นะครับ0 7 1 7นะครับ ไม่มี5 7นะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็หลักหน่วยนะครับที่เข้านะครับ ก็คือเลข7นั่นเองนะครับตัวหลัก10นะหลัก10ไม่เข้านะครับแต่เข้าหลักลาย ไปเข้าหลักร้อยนั่นเองนะครับเลข1ไปเข้าหลักร้อยนะครับก็เลขเด่นยังเข้าอยู่นั่นเองนะครับ ก็มาคำนวณกันต่อเลยนะครับ วันนี้ก็คำนวณไว้ได้ ตามนี้นะครับ12ชุด คำนวณได้12ชุดตามนี้ มาดูกันว่า งวดที่2ที่ลง YouTube ออกอะไรครับ คำนวณไว้ ออก72นะครับ ก็มีชุด72นะครับที่เข้าตรงๆนะครับงวดนี้ เข้าตรงๆนะครับกลับมาเข้าอีกนะครับ แล้วมาดูกันต่อนะครับงวดที่ผ่านมานะครับคำนวณไว้ ตามนี้เลยนะครับ สำหรับงวดที่ ผ่านมานั่นเองนะครับ ออกอะไรครับงวดที่ผ่านมายังจำกันได้หรือเปล่า <laughs> นี่เลยนะครับ2ตัวท้ายของวันหนึ่งออก16มีไหมครับ16แวบๆนะครับ <laughs> มีนะครับแต่ว่าเป็นอะไรครับ เป็น61นะครับไม่มี16นะครับ ก็เข้า แล้วแต่เป็นตัวกลับนั่นเองนะครับก็ยังเข้าอยู่นั่นเองนะครับเข้าตัวกลับ นะครับวันนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับมาดูกันต่อนะครับ มาดูงวด ที่จะถึงกันเลยนะครับคำนวณไว้ให้มีเลขอะไรกันบ้างนะครับ มาดูวิธีการคำนวณกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ2บวก9ได้กับอะไรครับ ได้กับ11 11เป็นเลข2หลักนะครับ ก็เอาตัวหลังมานะครับก็คือเลข1 1นะเพิ่มแต้มก็ได้2ได้3นะครับตามดับ มาดู หลักหน่วยกันบ้างนะครับ2บวก9ได้กับอะไรครับ ได้กับ11เหมือนกันนะครับ เหมือนกับหลัก10เลยนะครับก็เอาตัวหลังมาก็คือเลข1นั่นเองนะครับ1บวกอะไรได้10ครับ ก็บวก9นั่นเองนะครับ9นะครับนับเพิ่มแต้มก็ได้10 10ก็เป็นเลข2หลักใช่ไหมครับ ก็เอาตัวหลังมาคือเลข0นั่นเองนะครับ0นับเพิ่มแต้มก็ได้2อ้าวผิดนะครับ <laughs> เป็น จริงๆนะต้องเป็น1นะครับ แต่ว่าเป็นนะครับ1มันซ้ำกับตัวแรกใช่ไหมครับ1มันซ้ำกับตัวแรกเพราะฉะนั้นต้องตัด1ออกไป1ตัวนะครับถ้าเกิดใคร ได้เคยติดตามสูตรลักษณะแบบนี้ของผมนะครับ ที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับ ที่จำกันได้นะครับ <laughs> ก็ ถ้ามีซ้ำกันก็จะ เพิ่มแต้มไปนั่นเองนะครับ จาก1ก็กลายเป็น2แทนนั่นเองนะครับเพราะเลข1เรามีอยู่แล้ว1ตัวนะครับมา ถ้าเกิดเป็น1ตรงนี้อีก ก็กลายเป็นซ้ำกับตัวหน้าใช่ไหมครับ เพื่อให้เลขมันหลากหลายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เพิ่ม เป็นเลข2ไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม บางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับเอ๊ะทำไมไม่เป็นเลข1นะครับ <laughs> นะครับขอให้เข้าใจตามนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเข้าชุดกันแล้วก็ได้ตามนี้เลยนะครับ ก็มีชุด11นะครับ19 10 12นะครับ แล้วก็ 21 29 20 22 31 39 30 32นะครับ ก็มีทั้งหมด 12 ชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับถ้าใครชอบนะครับ และต้องการให้เหลือน้อยชุดลงก็ หาเลขเด่นหรือว่าเลขดับมา คัด เอาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ให้เหลือน้อยชุดลง แล้วก็ นำไปเป็นแนวทางในการ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบ วิดีโอที่ผม อัพหรือว่าช่องของผมนะครับ กดติดตามนะครับ หรือว่ากด Subscribe ตรง รูป การ์ตูนนะครับ ด้านขวาล่างนะครับ กับด้านล่างวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างวิดีโอ นะครับก็จะเห็นรูปการ์ตูนนะครับ ก็มี ให้กดติดตามนะครับ หรือว่ากด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ กดติดตามทำไมครับ กดติดตามเพื่อจะได้ดูวิดีโอ ใหม่ๆของผมทุกวิดีโอนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ เมื่อผมอัพวิดีโอปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นที่มือถือของท่านนะครับ ก็จะได้ดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องไป ค้นหาช่องนะครับ หรือว่าไม่ต้องพิมพ์หาช่อง จากช่อง YouTube นะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ผม ใช้วิจารณญาณนะครับ แล้วก็นำเป็นทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอท่านผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ถูกรางวัลกันทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ